คุณรู้หรือไม่ว่าในปัจจุบันคนอายุ 70 ปีขึ้นไปจำนวนมาก ไม่ได้มีสามสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้ช่วงเวลาทองของชีวิตพวกเขากลายเป็นตำนาน มันไม่ใช่เรื่องของจำนวนปีที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณยังคงรักษาไว้ สิ่งที่คุณยังมีพลังที่จะดูแล และวิธีที่คุณเลือกที่จะดำเนินชีวิตส่วนใหญ่ในวัย 70 ปีไม่ได้ทำเช่นนี้แต่คุณสามารถทำได้ เมื่อคุณอายุ 70 ปีชีวิตของคุณสามารถเต็มไปด้วยการผจญภัยความเป็นอิสระ และจุดมุ่งหมาย หรือมันอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของทางเดินชีวิต แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าวิธีคิด และการที่คุณเข้าถึงสุขภาพครอบครัว และความหลงใหลในสิ่งต่างๆ จะเป็นตัวกำหนดว่า เจ็ดสิบ ปีของคุณจะเป็นแค่ทศวรรษอีกหนึ่ง หรือจะเป็นบทที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ สามสิ่งง่ายๆที่ถ้าคุณยังรักษาไว้จะทำให้ทุกวันในชีวิตคุณเต็มไปด้วยพลัง และความสุขในช่วงวัยทอง แต่สำหรับหลายๆ คนเมื่ออายุ 70 ปี สิ่งเหล่านี้ถูกสูญหายไปแล้ว หรืออาจถูกลืมไปโดยไม่รู้ตัวแต่ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณสามารถฟื้นฟูสิ่งเหล่านั้นได้อีกครั้ง วันนี้เราจะมาดูสามสิ่งที่คุณจะต้องรักษาไว้ เพื่อทำให้ช่วงวัย 70 ปีของคุณเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเหลวในการรักษาสิ่งเหล่านี้ในช่วงที่อายุมากขึ้น เอกสารนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่การแก่ตัวแต่เกี่ยวกับการทำให้เวลานั้นมีค่า แล้วสามสิ่งนี้คืออะไร และคุณจะรักษามันไว้ได้อย่างไร โปรดติดตามต่อไปในสารคดีนี้ เพื่อค้นหาความลับที่ทำให้คุณสามารถอายุอย่างตำนานเพราะวัย เจ็ดสิบ ปีไม่จำเป็นต้องเป็นการลดลงแต่กลับสามารถเป็นเวลาที่จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ การสูงอายุมักถูกมองว่าเป็นกระบวนการที่เรียบง่าย การเติบโตไปตามเวลาการสะสมประสบการณ์ และภูมิปัญญาแต่คุณเคยสงสัย หรือไม่ว่าความจริงของการแก่ตัวนั้นซับซ้อนกว่าที่คิด ในสารคดีนี้เราจะเจาะลึกถึงการสูงวัยที่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับร่างกาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครอบครัวตัวตนของเรา และการเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่การเติบโตไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มจำนวนปีในชีวิตแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ และวิธีที่เราเผชิญกับโลกนี้ ในฐานะคนที่มีอายุมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงความแก่หลายคนอาจนึกถึงการสูญเสียความสามารถบางอย่างในชีวิตเช่นความแข็งแรง หรือความคล่องตัวแต่แท้จริงแล้วการสูงอายุยังสามารถเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเรียนรู้ทบทวน และปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราได้มันไม่ใช่แค่การอยู่รอดไปวันๆแต่เป็นการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบของตัวเอง ในสารคดีนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้บางคนสามารถใช้ชีวิตในวัยชราได้อย่างมีความสุขและสำเร็จในขณะที่บางคนกลับรู้สึกเหมือนตกอยู่ในหลุมของความเหงาหรือความเบื่อหน่ายเราจะพาคุณไปดูสามสิ่งสำคัญที่ผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี และมากกว่ายังคงรักษาไว้ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความสุขแม้จะมีอายุที่มากขึ้น คุณจะได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการสูงวัย และเรียนรู้วิธีที่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเป็นผู้สูงวัยที่มีความสุข และมีคุณค่าในชีวิตทุกช่วงของอายุทั้งการดูแลร่างกายการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว และการมีความสุขในใจการแก่ตัวจะไม่เป็นแค่เรื่องของการสูญเสียแต่เป็นการเลือกที่จะเติบโตและค้นหาความหมายในทุกๆวัน ในอดีต คนแก่ได้รับการยกย่อง และเคารพจากสังคมในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ และภูมิปัญญาพวกเขาถูกมองว่าเป็นแหล่งความรู้ และแนะนำแนวทางการดำเนินชีวิตให้กับคนรุ่นหลังทว่าในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาการมองคนชรากลับเปลี่ยนไปอย่างมากด้วยการเติบโตของเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการสูงวัยจึงไม่เหมือนเดิม เมื่อสังคมเริ่มเน้นการพัฒนา และการเติบโตทางเศรษฐกิจคนสูงวัยกลับถูกมองว่าเป็นภาระ และการอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวกลายเป็นเรื่องที่คนบางกลุ่มมองว่าไม่คุ้มค่าการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว และวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ทำให้การดูแลผู้สูงอายุกลายเป็นเรื่องที่ยาก และท้าทายมากขึ้นบางครั้งคนชราถูกมองว่าเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือใดๆ ได้ ในสมัยก่อนผู้สูงอายุไม่เพียงแค่มีบทบาทสำคัญในครอบครัว แต่ยังเป็นเสาหลักในสังคมพวกเขาช่วยสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานของสังคมผู้สูงอายุในอดีตมักมีบทบาทที่หลากหลายทั้งในด้านการดูแลเด็กการสอน และการถ่ายทอดความรู้แก่คนรุ่นใหม่ พวกเขายังเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆของครอบครัว แต่การเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันทำให้ผู้สูงอายุในหลายๆสังคมไม่ได้รับการยอมรับ และเคารพเหมือนในอดีตความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และวิทยาการใหม่ๆที่เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้คนรุ่นใหม่ มีวิธีการและความคิดที่แตกต่างจากคนรุ่นก่อน และในบางครั้งพวกเขามองว่าผู้สูงอายุไม่สามารถตามทันการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่สังคมมองคนแก่แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ยังคงเชื่อว่าผู้สูงอายุสามารถนำเสนอความรู้ และประสบการณ์ที่มีค่ามากมายให้แก่คนรุ่นหลังได้หากเราสามารถฟื้นฟูความเคารพ และยอมรับในตัวคณะชาได้อีกครั้ง ช่วงวัยที่แก่ชรา ก็จะไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งการสิ้นสุด แต่จะเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายและความสุข การเข้าใจประวัติศาสตร์ของการสูงวัยจึงช่วยให้เรารู้ว่า ในปัจจุบันเรายังมีโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในการมองเห็นและการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว และสังคมสังคมที่สามารถรักษาความเคารพ และให้โอกาสกับผู้สูงวัยจะเป็นสังคมที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น การศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในมุมมอง และความสัมพันธ์ระหว่างคนสูงวัยกับครอบครัวในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดจากก่อแค่การเปลี่ยนแปลงในสังคมเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับวิธีที่คนสูงอายุรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และบทบาทในครอบครัวอีกด้วย ดอกเตอร์เอมิลี่โรเบิร์ตผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการสูงวัยกล่าวว่าเมื่อคนเริ่มมีอายุมากขึ้น พวกเขาจะเริ่มประเมินบทบาทของตนในครอบครัวใหม่ความสัมพันธ์ที่เคยเห็นว่าคงที่อาจมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องพึ่งพาผู้อื่นในการดูแลตนเอง สิ่งนี้ทำให้เกิดการปรับตัวทั้งในตัวผู้สูงอายุเอง และสมาชิกในครอบครัว การศึกษาของสมาคมผู้สูงอายุแห่งอเมริกายังพบว่า ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของการสูงวัยครอบครัวมักต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เช่นการดูแลผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาสุขภาพ การให้ความช่วยเหลือทางการเงิน หรือแม้กระทั่งการจัดการกับความรู้สึกของความเหงา และการขาดการเชื่อมต่อระหว่างสมาชิกในครอบครัว ในหลายกรณีความเปลี่ยนแปลงในมุมมองเหล่านี้สามารถนำไปสู่ปัญหาความเครียดในครอบครัว และบางครั้งการไม่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความรู้สึกว่าตนเองเป็นภาระ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้มีการพูดคุย และวางแผนการดูแลร่วมกันระหว่างสมาชิกในครอบครัวตั้งแต่เนิ่นๆ ดอกเตอร์เจมส์ลีผู้เชี่ยวชาญด้านการสูงวัยกล่าวว่าการเตรียมความพร้อมให้กับคนสูงวัยและครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเรื่องการเงินการดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่การมีการสนทนาที่เปิดเผยเกี่ยวกับความต้องการ และความรู้สึกของทุกคนในครอบครัว การเตรียมความพร้อมเหล่านี้สามารถช่วยให้ครอบครัว และผู้สูงอายุสามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้งานวิจัยยังพบว่าผู้สูงอายุที่สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับสมาชิกในครอบครัว จะสามารถรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคทางร่างกายหรือจิตใจเมื่อความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นไปในทิศทางที่ดีมันสามารถสร้างแรงสนับสนุนทางจิตใจให้กับผู้สูงอายุในการรับมือกับการสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ชีวิตจริงของผู้คนมักเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงปัญหา และความท้าทายในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในเรื่องของการสูงวัยและความสัมพันธ์ในครอบครัวต่อไปนี้คือเรื่องราวจากชีวิตจริงที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อน และความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว สมศรีเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบห้า ปีที่ต้องดูแลแม่ ซึ่งอายุ เจ็ดสิบห้า ปี และยังมีลูกสาววัย สิบสอง ปีอีกคนสมศรีเล่าว่า มันเหมือนกับว่าฉันติดอยู่ในวงกลมที่ไม่มีทางออกแม่ต้องการความเป็นอิสระแต่ก็ต้องการความช่วยเหลือจากฉันขณะเดียวกันลูกสาวของฉันก็ต้องการความเอาใจใส่จากฉันเช่นกันทุกวันมันเหมือนจะไม่พอเวลาเรื่องราวของสมศรีสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่คนในวัยกลางคนหรือ Generation Sandwich ต้องเผชิญกับการดูแลทั้งเด็กและผู้สูงอายุในเวลาเดียวกัน ความเครียดและความรู้สึกเหนื่อยล้าของสมศรีไม่ใช่เรื่องแปลกในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีทั้งสมาชิกที่ต้องการการดูแล และสมาชิกที่ยังต้องการการสนับสนุนจากพ่อแม่ผู้สูงอายุในครอบครัวมักจะรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นภาระ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เกิดความตึงเครียด อีกตัวอย่างหนึ่งคือเรื่องของคุณสุทธิพันธ์ ผู้สูงอายุวัย แปดสิบ ปีที่อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังเก่าหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตไปคุณสุทธิพันธ์รู้สึกเหงา และขาดการติดต่อกับลูกๆที่มีชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดคุณสุทธิพันธ์กล่าวว่า ตอนนี้ฉันต้องการแค่มีใครสักคนคุยด้วย และให้พวกเขามาเยี่ยมบ้าง แต่ลูกๆก็มีชีวิตของตัวเอง ปัญหาของคุณสุทธิพันธ์ไม่ใช่แค่การขาดการดูแลทางร่างกาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับความเหงา และการขาดการสนับสนุนทางจิตใจ การที่ผู้สูงอายุในปัจจุบันต้องเผชิญกับความเหงา และการแยกตัวออกจากครอบครัว เป็นหนึ่งในปัญหาที่เพิ่มขึ้นในสังคมสมัยใหม่บางครั้งการที่ลูกๆไม่สามารถมาเยี่ยมเยียน หรือให้การสนับสนุนเป็นเหตุผลที่ทำให้ความรู้สึกของความโดดเดี่ยว และความเศร้าโศกเกิดขึ้น เรื่องราวของทั้งสมศรีและคุณสุทธิพันธ์แสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่ผู้สูงอายุ และครอบครัวต้องเผชิญในเรื่องงอของการดูแล และการรักษาความสัมพันธ์ในยุคที่ทุกคนมีความยุ่งเหยิงในชีวิตประจำวันการเรียนรู้จากเรื่องราวว่าเหล่านี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการสื่อสารการเปิดใจ และการให้ความช่วยเหลือกันในครอบครัวในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ ในส่วนนี้เราจะพิจารณาและวิเคราะห์ธีมสำคัญที่โดดเด่นในเรื่องของการสูงวัย และการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างรุ่น และการปรับตัวต่อบทบาทใหม่ๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว เมื่อสมาชิกในครอบครัวเริ่มสูงวัย หนึ่งในธีมที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงในบทบาทของผู้สูงอายุในครอบครัว ในสมัยก่อนผู้สูงอายุจะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำและเป็นศูนย์กลางของครอบครัว แต่ในปัจจุบันบทบาทของผู้สูงอายุเริ่มถูกท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และเทคโนโลยีการดูแลผู้สูงอายุกลายเป็นหน้าที่ที่ลูกๆ และคนรุ่นใหม่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเครียดในหลายๆ ด้าน ในขณะเดียวกันบทบาทของลูกๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเป็นผู้ได้รับการดูแลกลายเป็นผู้ให้การดูแลการทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลทั้งเด็กและผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ปกครองรุ่นใหม่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการจัดการเวลาและความต้องการทั้งสองฝ่ายการจะดูแลทั้งผู้สูงอายุและลูกๆพร้อมกันไม่ใช่เรื่องง่ายและมักจะทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่สามารถตอบสนองทุกคนได้ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ยังสะท้อนถึงความท้าทายทางอารมณ์และจิตใจของทั้งผู้สูงอายุและลูกๆผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกว่าพวกเขากำลังสูญเสียความเป็นอิสระและรู้สึกเป็นภาระต่อครอบครัวขณะที่ลูกๆก็รู้สึกว่าพวกเขาต้องแบกรับภาระที่หนักขึ้นในขณะที่ต้องดูแลครอบครัวของตัวเองทั้งสองฝ่ายจึงต้องเผชิญกับอารมณ์ที่ซับซ้อน และไม่สามารถหาทางออกที่ง่ายได้ การที่คนในครอบครัวต้องจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ในขณะที่พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมากหลายครอบครัวต้องเรียนรู้ ที่จะทำงานร่วมกันและเปิดใจ เพื่อให้การดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ โดยไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกกดดัน หรือสูญเสียคุณค่าของตัวเอง นอกจากนั้นสังคมในปัจจุบันยังมีแนวโน้มที่มองผู้สูงอายุเป็นภาระ ซึ่งส่งผลให้หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้ในทางกลับกันการมองผู้สูงอายุเป็นทรัพยากรที่มีค่าก็เป็นสิ่งที่เราต้องส่งเสริมโดยการให้ความสำคัญกับประสบการณ์ และความสามารถที่พวกเขามีในการนำไปสู่การสร้างสรรค์ และการพัฒนาสังคมในรูปแบบใหม่ๆ การวิเคราะห์เหล่านี้ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการปรับตัว และการสร้างความเข้าใจระหว่างสมาชิกในครอบครัว รวมถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติของสังคมที่มองผู้สูงอายุในแง่บวกมากขึ้น และที่สำคัญคือการเรียนรู้วิธีการดูแลที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกมีคุณค่า และไม่รู้สึกถูกทอดทิ้ง ในส่วนนี้เราจะสรุปข้อคิดที่ได้จากการอภิปรายทั้งหมด และเสนอแนะวิธีการหรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้เราจัดการกับการสูงวัยและการดูแลดูผู้สูงอายุในครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่รู้สึกหนักหนาเกินไป การที่ครอบครัวจะสามารถจัดการกับการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างดีนั้นจำเป็นต้องมีการพูดคุย และการวางแผนร่วมกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการดูแลอย่างไม่รู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งต้องรับภาระมากเกินไปผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการดูแลผู้สูงอายุหลายท่านแนะนำว่าการเปิดใจพูดคุยในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ มากเมื่อทุกคนเข้าใจถึงความต้องการ และข้อจำกัดของผู้สูงอายุ และสมาชิกในครอบครัวจะทำให้การจัดการดูแลเป็นไปอย่างราบรื่น และไม่ก่อให้เกิดความตึงเครียด นอกจากนี้การฝึกฝนทักษะในการดูแลผู้สูงอายุให้กับสมาชิกในครอบครัว ก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในการดูแลทางกายภาพ เช่น การช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวการจัดการกับโรคประจำตัว หรือแม้แต่การจัดการกับอารมณ์และจิตใจของผู้สูงอายุการที่ลูกๆ หรือคนในครอบครัวมีความรู้ และทักษะในการดูแลก็จะช่วยให้การดูแลผู้สูงอายุไม่เป็นภาระหนักเกินไป การมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยในการวางแผนการดูแล เช่น นักจิตวิทยา หรือพยาบาลวิชาชีพก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้มาก การได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจะทำให้เรามีความมั่นใจในการดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากการดูแลที่เป็นทางการแล้ว การให้ความรัก และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ก็มีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุการพูดคุยอ หรือการใช้เวลากับผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่หนักหน่วง หรือซับซ้อนเพียงแค่การแสดงความสนใจ และให้ความสำคัญกับพวกเขาก็สามารถทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการสูงวัยหลายคนยังแนะนำให้เราให้ความสำคัญกับการรักษาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุไม่เพียงแค่การดูแลสุขภาพทางร่างกาย แต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพทางจิตใจ และอารมณ์ด้วยการให้ผู้สูงอายุมีโอกาสทำสิ่งที่พวกเขารัก และยังคงได้ทำกิจกรรมต่างๆ จะช่วยให้พวกเขารู้สึกมีความสุข และไม่รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาสิ้นสุดลงเพียงเพราะอายุที่มากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดในการดูแลผู้สูงอายุคือการมีความเข้าใจ และความอดทนบางครั้งการดูแลผู้สูงอายุอาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อย หรือท้อแท้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และการมีส่วนร่วมในการดูแลร่วมกันจะช่วยให้ทั้งผู้สูงอายุ และสมาชิกในครอบครัวรู้สึกมีคุณค่า และไม่โดดเดี่ยว เมื่อมาถึงตอนสุดท้ายของสารคดีนี้ เราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่มีค่าเกี่ยวกับการสูงวัย และการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว ซึ่งไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการดูแลทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการดูแลทางจิตใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการสูงวัยได้ แต่เราสามารถเตรียมตัว และวางแผนให้การสูงวัยเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า และน่าจดจำสิ่งที่เราต้องทำคือการพูดคุยในครอบครัว เพื่อเข้าใจความต้องการของผู้สูงอายุ และแบ่งปันความรับผิดชอบในการดูแลให้เหมาะสม การมีความเข้าใจและความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุ เพราะพวกเขาก็ยังต้องการความรัก และความใส่ใจเหมือนกับเมื่อก่อน การให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเราควรช่วยให้พวกเขายังคงมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเขารัก และรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขายังคงมีความหมายการดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่ภาระ แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนที่เรารัก และให้เกียรติพวกเขาในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการเรา หากคุณมีประสบการณ์ หรือข้อคิดเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวของคุณอย่าลืมที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้เราทุกคนสามารถเรียนรู้จากกันและกันการพูดคุย และการแลกเปลี่ยนความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจ และการสนับสนุนให้กับผู้สูงอายุในสังคมของเรา สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าการสูงวัยเป็นกระบวนการที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่การเตรียมตัวให้พร้อม และให้ความสำคัญกับการดูแลครอบครัว จะทำให้เราสามารถสร้างชีวิตที่ดี และมีคุณค่าในทุกช่วงของชีวิต หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์และคุ้มค่าอย่าลืมกดไลค์ และแชร์ให้กับคนที่คุณรัก หรือเพื่อนๆที่อาจจะมีประโยชน์จากสารคดีนี้ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ และช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน